อะไรที่ไม่เคยได้ลองก็มาได้ลองมาอยู่ใน TikTok นี่แหละนะ อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้มาเห็นอยู่ใน TikTok นี่แหละ <laughs> ขนมอะไรแปลกๆที่ไม่เคยได้กินก็จะมาได้กินกันอยู่ใน TikTok นี่แหละ บอกดีครับ
ขนมจีบสังขยาโบราณของฝาก by เรือนทิพย์โอ้โหแค่ดูจากแพ็กเกจนี่ก็น่าอร่อยเลยนะ <laughs> มาแกะกล่องกันเลยครับผมปึ๊บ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  มาแกะกล่องดูกันแกะกล่องดูกัน โอ้ โหมีด้านข้างอีกมีติดเทปไว้ด้านข้างอีก โอ้ นี่ ลืมแกะเทปด้านข้าง นี่ โหดูเขาห่อมา อย่างดีนะใส่ใจการห่อโดยมี bubble มากัน ตัวชิ้นขนมแตกนั่นเองนะผม มาดูกันโอ้นี่เขาใส่มาทุกชั้นเลยอ่ะโอ้โหใส่ใจจริงครับเรื่องการแพ็คดูนี่ โอ้โห ก็ป้องกันขนมแตกระหว่างทางระหว่างขนส่งนั่นเองนะ ดูมาดูกันมีกี่ชิ้นนะผมในกล่องนี้นะ2 3 4 5 6 7นี่7 8 9 10โอ้โห10ชิ้นเลย โอ้โหแล้วแต่ละชิ้นเขานี่ดูดิ ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆจิ๋วๆนะดูดิ <laughs> ดู ครึ่งฝ่ามือเลยว่ะ ถ้า2ชิ้นนี่ก็โอ้โหปิดฝ่ามือได้แบบเต็มๆเลยครับผมโอ้โห10ชิ้นแต่เป็นชิ้นที่บิ๊กเบิ้มเลยนะผม ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ ถ้าเรากินไม่หมดเราก็แช่ตู้เย็นไว้กินได้อีกนะผม ส่วนตัวนี้ข้อชิมก่อน นี่ อย่างแรกเลยพิสูจน์กลิ่นก่อน คือดูจากตัวผิวด้านนอกคล้ายๆกับครัวซองนะคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆนะผมแต่นี่คือขนมจีบสังขยาแบบโบราณเว้ย เอา ไหนหักดูดิ ด้านในเป็นไงครับผม โอ้โหดูไส้เขาดิ ดูดิเนี่ย ไส้เขาแบบจุกๆเลยอ่ะ โหแป้งบางๆครับแล้วก็ไส้เต็มๆเลยครับผม มาอดใจไม่ไหวชิมเลย อร่อยเนาะ ไม่หวานมากครับอร่อย อร่อยดี อร่อยเลยครับอร่อยเลย เกิดมาเพิ่งเคยกินครับขนมจีบสังขยาโบราณ ขนมจีบสังขยาโบราณ ก็ท่า เขาเข้าใจทำเนาะ อร่อยด้วยโอเคไปละใครยังไม่เคยได้ลองต้องลองนะผม ขนมจีบสังขยาโบราณของฝากบายเรือนทิพย์ อร่อยครับ